ก็วันนั้น
นายวีรชาติจันทรพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเรืออำเภอเมืองอุบลราชธานี กล่าวถึงสถานการณ์ราคาพริกว่าในช่วงต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ราคาพริกถือว่าสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา โดยราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ก่อนที่ราคาจะปรับลดลงตามกลไกของตลาดในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากผลผลิตของพริกเริ่มออกมากขึ้น ซึ่งราคาหน้าสวนณวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม และอาจจะต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ต่ำจนเกินไป คาดว่าราคาพริกน่าจะทรงตัวอีกระยะหนึ่ง ซึ่งการที่ราคาพริกที่ปรับลดลงอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกพริกค่อนข้างที่จะตกใจ ทางนี้ช่วงระยะเวลาที่พริกราคาสูงคือช่วงตุลาคมถึงเดือนมกราคมของปีถัดไป เพราะเป็นช่วงหน้าหนาวทำให้ผลผลิตพริกออกช้า หรือพริกสุกช้า แต่เมื่ออากาศร้อนขึ้นพริกก็จะสุกเร็วขึ้นทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก ราคาจึงลดลงไปด้วยสำหรับปัญหาอุปสรรคของเกษตรกรผู้ปลูกพริกคือ ภาวะน้ำท่วมหรือแล้งจัด เพราะจะทำให้พริกตาย ส่งผลให้เกษตรกรขาดทุน แต่เนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหัวเรือ ปลูกพริกมานานหลายสิบปี จึงมีประสบการณ์สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้
ค่ะใช่
สำหรับพริกปีนี้เนาะครับปีหกสามเข้าหกสี่ช่วงต้นปีนะครับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามาถึงไอ้กลางเดือนมกราเนี่ยราคาปีนี้สูงมากสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับก็กิโลละร้อย ร้อยร้อยกว่าบาทสูงสุดก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับก็หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็ คือสัปดาห์นี้เข้าสัปดาห์นี้ก็คือช่วงปลายมกราก็คือเริ่มเริ่มราคาลงเพราะว่าผลผลิตที่มันรอออกอยู่ก็ก็ตอนนี้ก็ออกออกมากขึ้นออกมากขึ้นก็ เกือบจะเต็มความต้องการของพื้นที่ตลาดนะครับก็กำลังปรับราคาลงคิดว่าณ ณวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้าเนาะมกราคมนี้ก็ราคาที่จะสวนก็ ก็เมื่อวานยี่สิบแปดนี้ก็ออกจากสวนประมาณกิโลละห้าสิบบาทโดยรวมแล้ววันนี้ก็คงประมาณ สี่สิบห้าสิบ ประมาณนี้ครับหรือว่าก็อาจจะต่ำสุดก็อาจจะอยู่ที่สามสิบบาทนะครับประมาณนี้แต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่กลางๆนะครับไม่ได้ต่ำมากนะครับไม่ได้ต่ำมาก เพราะว่าถ้าต่ำจริงๆก็บางปีก็กิโลละสิบกว่าบาทสวนก็เอาไปแปรรูปเอาไปตากนะครับอย่างนี้เนาะพูดถึงว่าก็คือราคานี้ก็ ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่แต่ว่าสวนก็จากที่มันแพงๆแล้วมันลงมากระทันหันก็ค่อนข้างจะ ตกใจนะตกใจราคาเหมือนกันนะครับ แต่ก็คิดว่าราคาก็น่าจะทรงๆตัวอยู่ประมาณนี้ สักอีก
ค่ะ
อีกระยะหนึ่งครับ
แล้วในส่วนของผลผลิตพริกอะค่ะว่ามันณณช่วงนี้มันจะออกไปได้ถึงประมาณเดือนไหนบ้างคะ
อ๋อจากนี้ไปก็ ก็ช่วงนี้กำลังออกเยอะก็ช่วงนี้ปลายมกราเนาะเข้าเข้ากุมภา กุมภาก็ยังจะเยอะไปถึงมีนา ครับพอพอเข้าหน้าหน้าร้อน เริ่มจะเข้าเมษาก็บางทีก็ถ้าบางที่ถ้าน้ำไม่ดีพื้นที่ไม่ดีก็อาจจะมีภาวะลดลงครับช่วงเมษาพฤษภานะครับพวกที่ทำต้นปีออกรอบแรกๆเขาอาจจะ อาจจะปล่อยไปปล่อยปล่อย พักพักดินแล้วก็คือไม่ไม่เอารุ่นต่อไปนะครับก็คิดว่าก็ ถ้าคิดว่าไอ้ลงถ้าช่วงลงต่ำสุดก็จะเป็นช่วงที่ว่ามันใกล้ๆตรุษจีนเข้าช่วงหลังมกราเข้ามากุมภามีนานะครับอากาศมันร้อนพี่ก็สุกไวมันก็ออกเยอะปริมาณเข้าสู่ตลาดก็เยอะนะครับคิดว่าก็ช่วงห้องนี้ก็คือราคาค่อนข้างจะลงแล้วก็จะนิ่ง นะครับแต่ถ้าขึ้นอีกทีก็คือช่วง มีสภาวะ แล้งหรือว่าข้างหน้าฝนเข้ามาเปลี่ยนใหม่นะครับก็เริ่มไป แต่ช่วงพริกที่แพงสุดก็คือช่วงต้นปีช่วงหน้าหนาวก็ยังว่าที่มันแพงมาก็ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับมาถึงมกราประมาณนี้ก็คือช่วงที่ จะจะสูง สูงสุดในในรอบปีรอบปีหนึ่งนะครับพริกคิดว่า
ค่ะ แล้วในส่วนของปัญหาอุปสรรคของคนที่ปลูกพริกอะค่ะมันคืออะไร
อ๋อถ้าสมมติว่าปัญหาอุปสรรคเนาะถ้าพริกในโซนพื้นที่บ้านเราเนาะแถวอุบลหรือว่าแถวเมืองแถวหัวเรือเราก็จะปลูกได้ช่วงพี่น้องหลังเก็บเกี่ยวทำนาเสร็จก็จะเริ่มเพาะกล้าคนที่ทำเร็วหน่อยก็เดือนมิถุนาก็เริ่มลงกล้าหรือขยับมาอีกเดือนก็กรกฎาหรือว่าสิงหาแต่ก็จากวันที่ลงเมล็ดถึงเก็บเกี่ยวได้ก็สามเดือนนะครับถึงถึงจะได้เก็บเกี่ยว ซึ่งว่ากลางๆที่ว่าเขาลงกรกฎาก็ผ่านมาสิงหา กันยาตุลาก็ไปปลายตุลาเข้าพฤศจิกาส่วนมากก็จะ ผลผลผลิตก็เริ่มจะออกห่วงห่วงนี้ก็ช่วงกับพี่น้องเก็บเกี่ยวข้าวพอดีมันก็จะเริ่มออกนะครับประมาณนี้แต่ก็ทำยากนะครับไหนจะผ่านพวก พายุนะครับพวกฝนพายุที่ตกมาพื้นที่ก็ต้องสูงก็ต้องบำรุงอย่างดีนะครับมีการระบายน้ำที่ดีเพราะว่าน้ำมากเกินไปพริกมันก็ไม่ชอบนะครับแล้งก็ไม่ชอบมันก็ดูแล ยากอยู่นะครับแต่ส่วนมากคนสวนเขาก็ทำเป็นอาชีพทำมานานเขาก็มีประสบการณ์ในทำแต่บางทีก็ ทำแล้วผลผลิตเสียหายไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็มีบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ครับ
หนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกพริกบ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอเมืองอุบลราชธานีกล่าวว่าสำหรับราคาพริกในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาถือว่าราคาสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม ก่อนที่ราคาจะเริ่มปรับลดลงตามลำดับ ทั้งนี้นอกจากจะโอกาสทองของเกษตรกรที่ปลูกพริกส่งจำหน่ายแล้ว ยังส่งผลให้แรงงานชาวบ้านที่รับจ้างเก็บพริกมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยชาวบ้านที่รับจ้างเก็บพริกจะมีรายได้จากการเก็บพริกในราคากิโลกรัมละ แปดถึงสิบ บาท เฉลี่ยในแต่ละวันสามารถเก็บพริกได้คนละไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม หรือมีรายได้จากการรับจ้างเก็บพริกไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทต่อวัน
เอาอันแนวปิดมานี่
ครับพี่จมูก
อ๋ออันนี้เขาเรียกพริกเหลืองพริกเหลืองค่ะ
ครับเกิดตามสีครับสีเหลือง